เปิดงานมหัศจรรย์ล้านนา เมืองกระดาษสาบ้านต้นเปา นักท่องเที่ยวร่วมงานคึกคัก นักท่องเที่ยวจีนแห่ชมห้องเติ้งลี่จวิน ราชินีเพลงรักจีนในโรงแรมดังเชียงใหม่ สาธิตม.รังสิตเปิดบ้านแนะแนวการศึกษาสองภาษารับอาเซียน จากเด็กเร่ร่อนสู่แรปเปอร์ขายถั่วทอดโชว์แรปสด
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ
แม่นณเดชน์ป่ะนะ
แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ
ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ
ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
มา
พวงมาลัยพี่ ดาน
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญ
ดื่ม บนรถ ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับจริง แค่ดื่มบนรถ
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวย โฉมใหม่ อักษรขอต่อจำนวน 301 หมายเลข ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 22 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2557 ณ โรงแรมดิเอ็มเพรสเชียงใหม่ สอบถาม 053 278 265 081 721 7999 ห้ามพลาด เริ่มต้นปีใหม่ 2557 ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง อักษรขอต่อ คุ้มงานคุ้มเงิน เจริญเติบโต รายได้นำเข้ากองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
คุ้มงาน คุ้มเงิน เจริญเติบโต
เจริญเติบโต
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับ มีหลายข่าวมาให้ติดตามกันเช่นเคยครับ เริ่มต้นที่บรรยากาศการเปิดงานมหัศจรรย์ล้านนา เมืองกระดาษสาบ้านต้นเปาเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวแห่ร่วมงานกันคึกคักครับ ที่บริเวณลานริมถนนในหมู่บ้านต้นเป่านะครับทางเทศบาลเมืองต้นเป่าอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จัดงานมหัศจรรย์ล้านนาเมืองกระดาษสาบ้านต้นเป่าครั้งที่ 11 ประจำปี 2557 ก็มีนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีนายสุภกินวงศานะครับนายกเทศมนตรีเมืองต้นเป่าเป็นผู้กล่าวรายงานสำหรับงานมหัศจรรย์ล้านนาเมืองกระดาษสาบ้านต้นเป่าครั้งที่ 11 ก็จะจัดงานไปจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ศกนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมถึงส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านการผลิตสินค้าหัตถกรรมในท้องถิ่น อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์หมู่บ้านต้นเป่านะครับ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตกระดาษสาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในงานนะครับก็มีขบวนรถกระดาษสาซึ่งตกแต่งอย่างสวยงามรับอาเซียน และการแสดงฟ้อนรำตามวิถีของชาวบ้านอย่างตื่นตาตื่นใจ โดยได้รับความสนใจจากบรรดานักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานจำนวนมากครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากนะครับก็หลั่งไหลไปดูห้องของนักร้องสาวเติ้งลี่จินนะครับที่เคยใช้ชีวิตที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อรำลึกถึงความหลังของราชินีเพลงรักของจีนครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนโดยเฉพาะคู่รักจำนวนมากนะครับก็แห่กันไปดูห้องที่หมายเลข 1502 ตั้งอยู่ชั้น 15 โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นห้องที่ราชินีเพลงจีนเติ้งลี่จินนักร้องเพลงจีนชื่อดังนะครับที่เคยขับกล่อมเพลงรักมาใช้ชีวิตอยู่ก่อนที่จะเสียชีวิตลงนะครับ นายประพันธ์บุญสุขหัวหน้าผู้ดูแลห้อง VIP ชั้น 15 ของโรงแรมก็บอกว่าตนเองนะครับก็เป็น1ใน 8 ของพนักงานโรงแรมที่คอยดูแลเติ้งลี่จินขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งขณะนี้เหลือตนเองทำงานเพียงคนเดียวแล้วนะครับโดยทางโรงแรมได้ให้ตนเองไปดูแลนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากที่เดินทางมาดูห้องของเติ้งลี่จินใช้ชีวิตครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตสำหรับเติ้งลี่จินหรือเทเรซาเติ้งนักร้องเพลงจีนสากลชาวไต้หวันชื่อดังนะครับรวมถึงมีอิทธิพลอย่างสูง ก็เกิดที่เมืองเป่าจงมณฑลหยุนหลิงประเทศไต้หวัน เสียงและเพลงของเธอนะครับเป็นที่จดจำทั่วทั้งเอเชียตะวันออกและในหมู่ชาวจีนทั้งในประเทศจีนไต้หวัน รวมถึงชาวจีนพ้นทะเลทั่วโลก จนมีคำกล่าวว่ามีชาวจีนอยู่ที่ไหนนะครับก็จะได้ยินเพลงของเติ้งลี่จินที่นั่น นอกจากนี้นะครับเพลงของเธอยังเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวญี่ปุ่นเกาหลีไทยเวียดนามมาเลเซียรวมถึงชาวอินโดนีเซียเป็นจำนวนมาก เติ้งลี่จินนะครับมีชื่อเสียงจากบทเพลงรักและเพลงพื้นเมืองภาษาหมิ่นหนาน เพลงที่โด่งดังจนรู้จักกันไปทั่วเอเชียก็คือเพลงเถียนบีมี่ แปลเป็นภาษาไทยว่าหวานปานน้ำผึ้ง และเพลงเย่ยวเหลียงใต้เปี่ยววอเตอร์ซินซึ่งแปลว่าพระจันทร์แทนในใจฉัน ไม่เพียงเป็นเพลงภาษาจีนกลางเท่านั้นเธอยังมีผลงานเพลงภาษาไต้หวันภาษากวางตุ้งญี่ปุ่นเวียดนามและภาษาอินโดนีเซียรวมถึงเพลงภาษาอังกฤษอีกด้วยนะครับ เติ้งลี่จวินก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันเนื่องจากโรคหอบหืดขณะที่เธอเดินทางมาพักผ่อนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พศ 2538 นะครับขณะอายุได้เพียง 42 ปีเท่านั้นครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็จัดการ Open House 2014 นะครับเปิดบ้านแนะแนวการศึกษาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรังสิตเปิดนิทรรศการในการเรียนรู้ในกิจกรรมประจำปี Open House 2014 เพื่อแนะแนวการศึกษาพร้อมเผยหลักสูตรและการอภิปรายในหัวข้อต่างๆในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กับแนวหลักสูตร Bilingual Education Beyond ASEAN ทวิภาษานำการศึกษาไทยนะครับก้าวไกลล้ำอาเซียน รวมถึงกิจกรรมผลงานนักเรียนนักศึกษาอีกมากมาย โดยกิจกรรม Open House 2014 จัดขึ้นเพื่อเปิดบ้านให้ผู้ปกครองและนักเรียนที่สนใจนะครับเยี่ยมชมโรงเรียนพร้อมทำความรู้จักกับหลักสูตรการเรียนการสอน2ภาษา ที่มาพร้อมกับการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน และยังมีการแสดงดนตรีนิทรรศการวิชาการบูธสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลประถมศึกษาและมัธยมศึกษา และอีกหลากหลายกิจกรรมรวมไปถึงการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Bilingual Education Beyond ASEAN อีกด้วยครับ ทางด้านสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาตินะครับก็จัดสัมมนาในหัวข้อ ซอฟต์แวร์ไม่ใช้ไม่ตายแต่น่าเสียดายถ้าไม่ได้ใช้ครับ สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติสำนักงานเชียงใหม่นะครับก็ร่วมกับหลายหน่วยงานจัดการสัมมนาในหัวข้อ ซอฟต์แวร์ไม่ใช้ไม่ตายแต่น่าเสียดายถ้าไม่ได้ใช้โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนากว่า 200 คนนะครับ การจัดสัมมนาครั้งนี้เพื่อเป็นการมุ่งเน้นในการส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม โดยนำเสนอระบบโซลูชันแก่ผู้ประกอบการ SME ใน 8 จังหวัดภาคเหนือเพื่อแสดงศักยภาพและความสามารถในการทำงานของซอฟต์แวร์แก่ผู้ประกอบการกลุ่มเป้าหมาย ได้เรียนรู้และเข้าใจถึงประโยชน์ของการนำซอฟต์แวร์ไปใช้งาน และสามารถเลือกและตัดสินใจนำ ICT Solution ไปใช้ในการปรับปรุงการบริหารจัดการและการบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาช่องทางการตลาดของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์กับองค์กรและผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ และส่งเสริมให้มีการนำซอฟต์แวร์ไปใช้งานในอุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเศรษฐกิจของประเทศครับ วิทยาลัยศิลปะสื่อมช.นะครับก็จัดนิทรรศการ Party Project ก็เป็นผลงานดีๆของน้องๆนักศึกษาในคณะครับ ที่ศูนย์การค้าเมย่าเชียงใหม่นะครับคณะวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็จัดนิทรรศการแสดงผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ในงานที่ชื่อว่า Party Project เพื่อนำเสนอผลงานของนักศึกษาในระดับปริญญาตรี 3 สาขานะครับจากไอเดียของนักศึกษากว่า 70 ผลงาน ภายใต้แนวคิด นวัตกรรมนำเทคโนโลยีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้มีเวทีนำเสนอผลงานของตนเองออกสู่สาธารณชน และเพื่อให้ผู้สนใจทางด้านการสร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแอนิเมชันซอฟต์แวร์ และทางด้านการบริหารงานที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น งานนิทรรศการการแสดงผลงานของนักศึกษานะครับก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้ณศูนย์การค้าเมย่าเชียงใหม่ชั้น 3 ครับ ส่งท้ายกันนะครับไปดูชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะครับจากเด็กเร่ร่อนที่เคยขอเงินคนทั่วไปนะครับผันตัวมาสู่แรปเปอร์ที่ขายถั่วทอดนะครับ พร้อมกับโชว์แรปสด สร้างอาชีพให้ตัวเองอย่างสุจริตครับ นายกมลหรือน้องแอลสุวรรณอายุ 15 ปีนะครับก็มีชื่อในวงการแรปเปอร์ว่า LA Black แต่งกายใส่หมวกเป็นแรปเปอร์กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตามร้านอาหารต่างๆนะครับก็มีถุงใส่ถั่วทอดเป็นกล่องพลาสติกเพื่อไปเร่ขายให้กับผู้ที่ไปทานอาหารหรือมาดื่มเครื่องดื่มต่างๆในร้านอาหารนะครับ โดยก่อนจะขายน้องแอลจะแนะนำตัวตามสไตล์แรปเปอร์อย่างสุภาพ และแจ้งกับลูกค้าว่าหากซื้อถั่วทอดของตนเองในราคา 20 บาทจะโชว์แรปเปอร์สดๆให้ชมด้วย โดยที่น้องแอลไปเสนอขายก็มีคนซื้อเป็นจำนวนมากเพราะเห็นว่าน่าสนใจบางคนก็ปรบมือให้กับการแสดงโชว์ความสามารถอีกด้วยนะครับ นายกมลหรือน้องแอลนะครับเปิดเผยว่าตนเองเดินขายถั่วจนคนทั่วไปนะครับเรียกว่าถั่วทอดแรปเปอร์ โดยจะทอดถั่วของตนเองมีลักษณะพิเศษคือใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่พริกเผา เน้นความอร่อยของถั่ว ตนเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่เริ่มต้นจากคำว่าศูนย์หรือเริ่มจากคำว่าไม่มีอะไรเลย สำหรับถั่วทอดแรปเปอร์นั้นนะครับเริ่มต้นมาจากที่ตนเองก็เดินเร่ร้องเพลงขอเงินและเห็นป้าคนหนึ่งมาขายถั่วทอดจึงเกิดแนวคิดที่จะเริ่มให้ขายถั่วทอด ซึ่งเริ่มฝึกเพลงแรปจากการดู YouTube โดยตอนแรกลองทำถั่วทอดออกมารสชาติไม่เคยอร่อยก็ลองทำเองโดยลองผิดลองถูกจนอร่อยและนำออกขายได้และมีอาชีพที่สุจริตเลี้ยงตนเองมาจนถึงขณะนี้ครับ
ทำให้ทุกวันถ้าอยากจะได้อะไรก็จัดกันมาทุกคำกันนี่เราทำต่อท่าและประเทศไทยใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่เผาเข้าไปเน้นความอร่อยและความมั่นใจที่ใส่เข้าไปรับรองรับประกันความอร่อยและถูกใจกันนี่แหละครับแอลแบล็คของทอดและประเทศไทยแม้ผมอายุ15ผมยังคิดได้ด้วยซ้ำไป ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ครับผมที่เริ่มต้นจากสิ่งที่ว่าศูนย์ครับผม จะถามว่าศูนย์เป็นยังไง คือเริ่มต้นจากสิ่งที่ว่าไม่มีอะไรเลยครับ ผมจะถามว่าผมผ่านอะไรมาบ้าง จะบอกว่าประสบการณ์สร้างคนให้คนรู้ให้คนได้อ่านมันก็จริงครับผม เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้เนี่ย กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย มันยากลำบากจริงๆนะครับ ผมบอกแต่ละคนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยร้องเพลงขอตังค์นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เคยร้องเพลงขอตังค์เคยเป็นเด็กคนนึงที่เล่ร่อน เคยเป็นเด็กคนนึงที่ติดเกมนะครับ อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับวัยเด็กนะครับผม แต่ว่าคนเราทุกคนที่ผ่านประสบการณ์ช่วงวัยรุ่นที่ว่าไปคึกคะนองนะครับ หรือว่าดูดกัญชาดูดยาบ้านี่เรื่องปกติครับผม ก็ถ้าเป็นลูกของท่านก็เตรียมไว้กันก็ดี แต่ว่าคนเรามันจะถ้ามันจะไปมันก็ต้องไปหมดอยู่แล้วล่ะครับ แต่มันไม่ใช่ว่ามันแล้วแต่คนคิดนะครับ ที่ผมมาคิดได้ตอนอายุ15ทำไมผมต้องมาแตกต่างทำไมผมต้องไปหาเงินด้วยตัวเองทำไมผมต้องไม่แบบว่าไม่ไปขอร้องเพลงขออื่นแบบคนอื่น ผมเมื่อผมมาย้อนคิดย้อนหลังอีกทีเมื่อก่อนผมเป็นคนไม่ดี ตอนนี้เอาไปมาผมคิดว่าผมควรจะตั้งต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว ควรจะคิดได้แล้ว ควรจะทำได้แล้ว จริงไหมครับผม เพราะว่าทุกคนรวยได้ครับรวยด้วยมือของตัวเอง ถ้าคุณทำคุณก็ชนะ แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่ชนะ
ส่งท้ายกันที่พยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือครับ สภาวะอากาศเมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันนี้นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า พยากรณ์อากาศเวลา 10 นาฬิกาวันนี้จนถึง 10 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้วัดได้ 5.6 องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝาง วัดได้ 6.0 องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงดอยอินทนนท์เช้าวันนี้วัดได้ 11.6 องศาเซลเซียส และที่อำเภอสะเมิงวัดได้ 12.5 องศาเซลเซียส ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นนะครับทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 นำเสนอกันทุกวันนะครับ สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูนะครับลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเกาหลีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นของเราได้ทุกวันนะครับ ทางช่องนี้ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 นะครับ หากพลาดชมไปดูย้อนหลังครับที่ Facebook/LC เชียงใหม่ และ www.lccable.tv พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมสรุปข่าวรอบสัปดาห์นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ